สวัสดีดีดีสวัสดีเมื่อพบหน้า สวัสดีเมื่อจากลาต้องสวัสดี สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูเนยจันทร์ณภัทรหลวงจันทร์ ในหน่วยการเรียนรู้หนูทำได้เกี่ยวกับการดูแลสุขานิสัยที่ดี นักเรียนสามารถทำอะไรเองได้บ้างคะ อ๋อ บางคนบอกคุณครูเนยว่า หนูสระผมเองได้ค่ะ แปรงฟันเองได้ค่ะ อาบน้ำเองได้ครับ โอ้โห เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะ วันนี้คุณครูเนยมีขั้นตอนการล้างมือทั้งเจ็ดขั้นตอนมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เปิดน้ำผ่านมือ นำสบู่มาใส่ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำฝ่ามือถูฝ่ามือแบบนี้ให้เกิดฟองนะคะ ในลักษณะคล้ายๆปลา ขั้นตอนที่สอง นำฝ่ามือถูหลังมือแบบนี้ในลักษณะคล้ายๆแมงมุม ขั้นตอนที่สาม นำซอกนิ้วถูกันแบบนี้ในลักษณะคล้ายๆนก ขั้นตอนที่สี่ นำมือมากุมกันหมุนหมุนหมุนแบบนี้ในลักษณะคล้ายๆหอย ถ้าจะให้ดีเปลี่ยนข้างด้วยนะคะนักเรียน ขั้นตอนที่ห้า ปูหลงรู นำมือมาหมุนหมุนหมุนรอบๆนิ้วแบบนี้ให้ครบทุกนิ้วเลยนะคะ เปลี่ยนข้างด้วยค่ะ ขั้นตอนที่หก ปลาหมึก นำนิ้วมาเกาเกาเกาตรงฝ่ามือแบบนี้ให้สะอาดเลยนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ด ขั้นตอนสุดท้าย ฝ่ามือเราหลังมือเราอาจจะสะอาดแล้ว แต่ว่าเชื้อโรคมันอาจจะอยู่ตรงข้อมือเราก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่เจ็ดห้ามลืมนะคะ หมุนหมุนหมุนข้อมือ ล้างข้อมือด้วยค่ะ เมื่อครบทั้งเจ็ดขั้นตอนแล้ว ล้างด้วยน้ำสะอาดให้สะอาดหมดจดเลยนะคะ ให้ไม่มีฟองเลย ถ้าในสถานการณ์ตอนนั้นที่นักเรียนล้างมือไม่มีสบู่ นักเรียนก็สามารถนำเจ็ดขั้นตอนที่คุณครูเนยสอนไปล้างผ่านน้ำเปล่าเฉยๆก็ได้ทั้งเจ็ดขั้นตอนเลยอ่าแต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ล้างด้วยสบู่สะอาดปลอดภัยห่างไกลเชื้อโรคที่สุดค่ะ อ่าในกิจกรรมเพลงดนตรีและการเคลื่อนไหววันนี้คุณครูเนยจะพานักเรียน เคลื่อนไหวประกอบเพลง คุณหนูล้างมือนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเคลื่อนไหวประกอบเพลง คุณครูเนยขอสั่งการบ้านนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่ง ขณะที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่กับคุณครูเนย ส่งมาช่องทางไลน์นะคะ แต่สำหรับผู้ปกครองหรือนักเรียนคนไหน ไม่สะดวกในการถ่ายคลิปวิดีโอหรือภาพนิ่ง หรือมีเหตุจำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูเนยเข้าใจนะคะ เมื่อสถานการณ์ปกติกลับมาเรียนกับคุณครูเนย คุณครูเนยจะพาเคลื่อนไหวประกอบเพลงคุณหนูล้างมืออีกครั้งในห้องเรียนค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเคลื่อนไหวประกอบเพลงหรือยังคะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
มาเรามาเด็กๆมาล้างมือ เจ็ดขั้นตอนเราต้องฝึกปรือหนึ่งคือปลาหน้ามือถูหน้ามือสองแมงมุมฝ่ามือถูหลังมือสามนกบินสองนิ้วมือถูกันสี่กุมมือกันเป็นหอยทะเล ลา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  ลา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  ห้าคือปูกำลังลงรู หกเป็นปลาหมึกน่าเอ็นดู ข้อที่เจ็ดหนูหนูฟังครู อย่าลืมถูรอบรอบข้อมือ เด็กบ้านคุณหนูเรามาฝึกปรือ สุขภาพดีเริ่มที่ล้างมือ ลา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  ลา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 